ข้อมูลล่าสุดที่เปิดเผยโดยกระทรวงมหาดไทยและความปลอดภัยของเกาหลีใต้นะคะ พบว่าประชากรที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไป มีจำนวน 10,240,000 คน คิดเป็น 20% ของประชากรทั้งหมดของประเทศ ราวๆ 51 ล้านคน ทำให้เกาหลีใต้ค่ะ กลายเป็นสังคมผู้สูงอายุระดับสุดยอด เป็นไปตามนิยามของสหประชาชาตินะคะ ข้อมูลนี้พบว่าผู้หญิงราวๆ 22% ในเกาหลีใต้ ที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไป ในขณะที่ตัวเลขของฝ่ายชายจะอยู่ที่เกือบ 18% ค่ะ ตอกย้ำวิกฤตประชากรที่กำลังเกิดขึ้นไม่เพียงแต่ในเกาหลีใต้ แต่ยังรวมไปถึงประเทศอื่นๆ ในเอเชียตะวันออกด้วย ถ้าหากว่าลองแบ่งตามภูมิภาคนะคะ จะยังพบว่าราวๆ 17.7% ของประชากรในเขตกรุงโซลและปริมณฑลมีอายุ 65 ปีขึ้นไปค่ะ ในขณะที่ตัวเลขนี้อยู่ที่ 22.38% ในภูมิภาคอื่น ซึ่งบ่งชี้ว่าสัดส่วนของผู้สูงอายุที่อาศัยอยู่นอกเขตเมืองหลวงสูงกว่า เนื่องจากคนหนุ่มสาวย้ายออกจากพื้นที่ชนบทแล้วก็เข้าไปอยู่ในเมืองต่างๆแทน ในระดับจังหวัดนะคะ พบว่าจังหวัดชอนลาใต้ มีสัดส่วนของผู้ที่อยู่อาศัยนะคะที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไป สูงสุดค่ะอยู่ที่ 27.18% ตามมาด้วยจังหวัดคยองซังเหนืออยู่ที่ 26% นะคะ และที่จังหวัดชอนลาเหนือค่ะอยู่ที่ 25.23% ส่วนเมืองปกครองตนเองพิเศษเซจงมีอัตราส่วนของจำนวนประชากรอายุ 65 ปีขึ้นไป ต่ำที่สุดนะคะอยู่ที่ 11.57% ส่วนเมืองหลวงอย่างกรุงโซลค่ะผู้สูงอายุคิดเป็น 19.41% ของประชากรทั้งหมด เจ้าหน้าที่กระทรวงมหาดไทยและความปลอดภัยของเกาหลีใต้ ระบุว่าจากตัวเลขล่าสุดนี้รัฐบาลจำเป็นจะต้องจัดตั้งกระทรวงที่มุ่งเน้นให้ความสำคัญกับประชากรกลุ่มนี้เป็นหลักค่ะ ด้วยการมอบเรื่องของมาตรการตอบสนองขั้นพื้นฐาน แล้วก็เป็นระบบเพื่อดูแลประชากรสูงวัยที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการเปิดเผยว่ารัฐบาลวางแผนตั้งกระทรวงใหม่ที่ดูแลยุทธศาสตร์ด้านประชากร เพื่อแก้ไขวิกฤตด้านประชากรเป็นการเฉพาะเลยทีเดียว แม้ตลอดกว่า 10 ปีที่ผ่านมานะคะ รัฐบาลเกาหลีใต้พยายามหาทางแก้ปัญหาอัตราการเกิดต่ำด้วยการทุ่มงบประมาณมหาศาลถึง 200,000 ล้านดอลลาร์หรือ 7 ล้านล้านบาท แต่ว่ายังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร โดยอัตราการเจริญพันธุ์หรือว่าตัวเลขบ่งชี้ว่าผู้หญิง 1 คนจะมีลูกกี่คนตลอดช่วงชีวิต อันนี้ลดลงนะคะเหลือเพียง 0.72 คนนี่เรียกว่าต่ำสุดนับตั้งแต่ปี 2023 แล้วก็ต่ำกว่าตัวเลขเป้าหมายที่ 2.1 นะคะ เพื่อรักษาจำนวนประชากรให้มั่นคง โดยไม่รวมชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในเกาหลีใต้ นักวิเคราะห์มองว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทางสถิติประชากรมาจากวัฒนธรรมการจ้างงาน ค่าแรงที่ไม่เพิ่มขึ้นแต่สวนทางกับค่าครองชีพที่เพิ่มสูงขึ้น รวมถึงทัศนคติเรื่องการแต่งงานค่ะที่เปลี่ยนแปลงไป ความเท่าเทียมทางเพศ แล้วก็ความผิดหวังของคนหนุ่มสาวในการใช้ชีวิต ทั้งนี้นะคะข้อมูลขององค์การสหประชาชาติหรือว่า UN บอกว่าสังคมสูงวัยระดับสุดยอดก็คือสังคมที่ประชากรอายุ 65 ปีขึ้นไปมากกว่า 20% ส่วนประเทศที่มีประชากร 65 ปีขึ้นไปมากกว่า 14% แล้วก็ 7% อันนี้เรียกว่าเข้าข่ายสังคมสูงวัยอย่างสมบูรณ์และสังคมสูงวัยตามลำดับค่ะ